อัปเดตลูกสปิตนะคะ ชุดนี้จะเป็นแต่ตัวผู้นะคะ ทั้ง 7 ตัวนะคะ ที่ว่างหาบ้านนะคะ ลูกค้าน้องๆจะพร้อมย้ายบ้านทั้ง 7 ตัวนะคะ สนใจก็มาดูน้องตัวจริงได้ที่คลองสิบสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะเนาะแข็งแรงตัวโตกันแล้วนะคะเนาะกินอาหารเก่งทุกตัวเลยค่ะ ลูกค้าเนาะก็มาเลือกดูตัวจริงได้ แต่ว่าทางฟาร์มก็มีบริการจัดส่งนะคะ สามารถคอดูน้องได้เนาะต่างจังหวัดก็มีส่งทางรถตู้สัตว์เลี้ยงค่ะเครื่องบินนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงนะคะกทมก็ปริมณฑลทางฟาร์มไปส่งเองนะคะเนาะ โอเคเนาะน้องๆแข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะดูตัวนั้น ดูตัวด้านหลัง ปีนแล้ว เริ่มแล้ว เนาะแข็งแรงกันดีนะคะลงมาเลยใครนี่ดูจิ ซ่าเลยเดี๋ยวดูซิ ม่วงเขียว ลูกคุณแม่โมโม่ นี่มูมูเลยนะคะหน้ามูมูเลยแสบเลยนะคะเนาะม่วงเขียวนะคะเนาะตัวนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ตัวนี้เทาส้มนะคะ นี่รอเหมือนกันนะลูกแม่มารุนะคะ ต่อไป ชมพูเหลืองนะคะโอ้ตัวอ้วนบึกเลยตัวนี้นะคะแน่นมากเนื้อนี่นะคะ หล่อๆเลยชมพูเหลืองนะคะ นี่ดูหน้านะคะ ต่อไปนะคะ ชมพู เดี๋ยวนะคะ <laughs> ปีนแล้วตัวนี้ เทาเขียวนะคะ นี่น่ารักเลยตัวนี้เรียบร้อยนะคะ นิ่งๆ อันนี้เทาม่วงนะคะ นี่ น่ารักเหมือนกันนะคะ เนี่ยลูกค้าดูสีสนมาก <laughs> ปีนไปไหน ฮะจะปีนไปไหนคะ อะโอ้โหแนะนำน้องๆให้พี่ๆเขาดูก่อน นะ ต่อไปนะคะ ลูกค้าต่อไป ชมพูม่วงนะคะ นี่หน้ามูทูเลยนะคะ ตัวไม่เล็กแล้วหล่อหล่อเลยนะคะ ขนมาตัวแน่นมากนะคะ กินอาหารเก่งเนาะโอเคเนาะก็แข็งแรงกันดีทั้ง7ตัวนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกตัวเนาะ สนใจทัก inbox หรือทักไลน์มาได้ค่ะ ขอรู้เพิ่มเติมได้นะคะเนาะที่ฟาร์มอยู่คลองสิบสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ ทางฟาร์มเปิดทุกวันเนาะแต่ลูกค้าก่อนมาก็โทรมานัดก่อนล่วงหน้าแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ